สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเก็บตกคอมเมนต์ย้อนหลังของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลสโมสร Sariyer เบลิเดียสปอร์นะครับที่เขาเนี่ยชื่นชมน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแล้วก็น้องเพียวอัจฉราพรคงยศในแมตช์ล่าสุดนะครับที่พ่ายกับกาลาตาซาราย1-3 เซตนะครับซึ่งก็เป็นแอดมินก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลหาคอมเมนต์มาย้อนหลังเพื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็เป็น แหล่งข้อมูลให้กับท่านผู้ชมที่ชอบกีฬาวอลเลย์บอลนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเนี่ยเขาบอกว่าถึงจะแพ้แต่พวกเราสู้ได้ใจมากๆชัชชุอรเล่นดีมากคอมเมนต์ต่อมานะครับตัวเล็กแต่ใจเธอใหญ่มากชัชชุอรสุดยอดคอมเมนต์ต่อมานะครับเกมนี้อัจฉราพรเพิ่งหายจากอาการป่วยดูเธอเหนื่อยๆในนัดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับชัชชุอรทำได้ดีมากๆ top score ไปเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับการสปริงข้อเท้าของชัชชุอรทำได้ดีมากๆทำให้ลอยตัวตบได้สูงขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับวันนี้เป็นวันโชว์ของชัชชุอรจริงๆเธอทำได้ดีทั้งตบ3เมตรตบฉีกแล้วก็ทัชมาหมดทุกรูปแบบจริงๆขอชื่นชมเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นกำลังใจให้อัจฉราพรให้เธอกลับมามีร่างกายที่สมบูรณ์ไวๆคอมเมนต์ต่อมานะครับได้เห็นชัชชุอรมีการพัฒนาอย่างมากในแมตช์นี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นกำลังใจให้สาวไทยทั้งสองนะพวกเธอสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับชัชชุอรเป็นผู้เล่นที่เล่นบอลได้ฉลาดมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับอัจฉราพรร่างกายเธอยังไม่สมบูรณ์ต้องให้เวลาเธออีกหน่อยคอมเมนต์ต่อมานะครับวันนี้ถือว่าพวกเราทำได้ดีเป็นกำลังใจให้กันต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับพอเธอมีความมั่นใจทุกอย่างก็ทำออกมาดีชัชชุอรและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับชัชชุอรเธอจะกลับไทยจริงๆเหรอเนี่ยไม่ต่อสัญญาใช่ไหม และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีที่เขาพูดถึงชัชชุอรแล้วก็อัจฉราพรนะครับหลังเกมที่พ่ายกับกาลาตาซาราย1-3 เซตนะครับก็ยังไงรอติดตามในแมตช์ต่อไปนะครับเดี๋ยวแอดมินจะหาข้อมูลคอมเมนต์มาอัปเดต